นี่พี่น้องหลังจากเฮาคั่วไก่ สุก <coughs> ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะพี่น้อง สิ่งที่เฮาจะเพิ่มต่อไปก็คือ ผงนัว ขาดบ่ได้แกงลาวนี่น้ำปลาร้าพี่น้องน้ำปลาร้าใส่ลงไป ใส่ประมาณนี้ก่อน ถ้าเฮามาชิมรสชาติมันบ่ทันได้รสชาติเฮาต้องเพิ่มน้ำปลาลงไปเนาะพี่น้อง อาจจะใส่น้ำปลาไปก่อนว่าเพิ่มความหอมจักหน่อยเพิ่มความหอม อืม พอเราใส่เครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้แล้ว <laughs> โอ้หอมละพี่น้องหอมละต่อไป ขาดบ่ได้ น้ำล้างครก ลงไป ขอสำคัญเฮา ขนุนเอาลงไป ขนุนอ่อนเฮา แกงแซ่บๆมื้อนี้ อันนี้เฮาก็ ถ้าน้ำบ่หลายเฮาก็สามารถเพิ่มน้ำลงไปอีกพี่น้องเพิ่มน้ำลงไปอีก เพิ่มน้ำลงไป พอจะได้สด นี่พอเฮาเบิ่งว่าขนุนเฮาสุก ขนุนเฮาสุกแล้วเฮาก็จะมาชิมเบิ่งรสชาติอีกเทื่อหนึ่ง พอ พวกนัวพวกหยังได้ทุกอย่างแล้ว เฮาก็จะใส่ใบแมงลักหรือว่าอีตูเฮาลงไปก็คือเสร็จสิ้นเนาะพี่น้องเนาะปิดฝาไปก่อน ฝาหม้ออเนกประสงค์ของเฮาปิดลงไป ปิดได้ทุกหม้อ <laughs> นี่พี่น้อง หลังจากขนุนเฮาก็สุกแล้วไก่เฮาก็เปื่อยดีแล้วเนาะ เฮาจะมาชิมเบิ่งรสชาติอีกเทื่อนึง รสชาติเฮาได้บ่อุ้ยขนุนอ่อนเอาช้อนบ่พี่น้องอืม อืม ใส่น้ำปลานิดหน่อย เพิ่มความนัว ใส่ผงนัวลงไปอีกจักหน่อย แกงขนุนอ่อน แซ่บเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย หอมห่วยห่วยเลยพี่น้อง ซิมมึงอีกเทื่อนึงเบิ่ง ใส่ของแซ่บของนัว อืมแซ่บคักบัดนี้ อร่อยมาก ขั้นตอนสุดท้ายก็จะใส่ใบแมงลักใบแมงลัก คือว่าอีตูบ้านเฮาเนาะ ใส่ไปเยอะๆ ให้มันหอม ขาดบ่ได้เด้พี่น้องแกงลาวต้องใส่ใบแมงลัก อืม อืมมันตายตาย จะให้เบิ่งใกล้ๆพี่น้อง สิให้เบิ่งใกล้ๆว่า หน้าตาเป็นจั่งใดหน้าตาน่ากินบ่ หน้าตาน่ากินไหมคะ ไปพี่น้องไปกินนำกัน